สวัสดีครับ กลับมาช่องเทเกมมิ่งสั้นๆ ก็มีข่าวดีจะมาบอกครับ Roblox ได้ทำการ เปิดแล้วนะครับ ทุกคนสามารถเล่น Roblox ได้แล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอัปเดตใหม่ด้วย เปลี่ยนชื่อด้วย ซึ่งเห็น เห็นรูปเออรูปยิ้มไหมครับ ยี่สิบห้า Robux ก่อนที่และเปลี่ยนชื่อด้วยก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้ ผมซื้อฟรีไปแล้วด้วยครับ ซื้อแบบฟรีๆก่อนอัปเดตด้วยครับ ก็อัปเดตใหม่สามารถซื้อตรงหน้าหลักได้ด้วยครับนี่เกมใหม่ๆ แล้วก็มีเกมฮาโลวีน เดี๋ยวแป๊บนึงครับอยู่ไหนอยู่ไหนนะนี่อยู่นี่นะครับก็ก็เล่น Roblox ได้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบก็บาย